สวัสดีค่ะโอ้ของแม่ดาก็ได้หกร้อยนะคะ
พี่บ่าวหอมจอดรถอยู่นะคะ อ้าวทางนี้แม่ผู้ใหญ่มาค่ะ ขนมขนมทองม้วนดิบทองม้วนบ่
สังเกตดีๆค่ะวันนี้นะคะสังเกตแม่ผู้ใหญ่ดีๆ
หรือผักบ่ มาด้วยเสื้อทีพีสกินนะคะสีเขียว
ไม่ สังเกตดีๆใส่รองเท้าส้นสูง
มนโอม ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยใส่กระโปรง
ค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ค่ะเพราะว่า
อืม
นี่นี่นี่แม่ใหญ่ไม่เคยใส่รองเท้า
อืม ค่ะมีขนมมาฝากด้วยนะคะ
รองเท้าแก้วเลยอ่ะ
อ่า ขนมทองม้วนสด
ท่านทนายสมเกียรติ
อ๋อท่านทนายสมเกียรติอุดหนุน
ทนายสมเกียรติอุดหนุนเขาบอกใครยูทูบเบอร์แบ่งกันกิน
อ๋อ
ขอบคุณทนายสมเกียรตินะครับ
นี่นะคะ ทางโน้นถุงนึงให้ป้าไว้ก่อนนะคะนี่รอกิน น่าจะเป็นทองม้วนสดนะ
ทองม้วนสดขนมทองม้วนสด
อ่าขนมจะไปกินทองม้วนสดกันนะคะ
เก้าสี่
ตามอืม
อะไรอ่ะ
ทองม้วนสดอืมอันนี้ก็ได้
เอาได้มายังไง
นายสมเกียรติซื้อ เอาไปหาบ่าวเบียน
พี่เบียร์
อืม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ
ไทยบ้านนอกลุงจิมนะคะทางนี้
พี่ยังจ้านะฮะ พี่นัทมนพี่นัทมนบอกพี่มา
อันนี้ แม่ผู้ใหญ่ป้าแตนบ่าวนุ
คุณปาเลยงับ คุณโสภานะฮะ
แม่ดาน้องเสือพาไปเสือพามา
คุณรำไพนะ คุณกัลยาคุณสำเนียง
พี่สมรชาแนลกลับมาเวทีนางแบบแล้ว กลับมาเวทีนางแบบแล้วเสียใจด้วยนะคะไม่ได้เข้าไปงานกีฬาสีวันนั้น
มาไม่กว่าช่องแล้วนะครับ
น้องกัปตันน้องโกโกไลท์
ไม่ครับผมได้ยินชัดไหมครับเดี๋ยวต้องอ่าน
ต้องยกเลิกติดตามแล้วกดใหม่ครับเพราะวันนั้นผมบล็อกป้าสมรไปแล้ว
น้องปอนนะคะแฟนน้องโกโกไลท์
ตอนนี้คุณยายสมรเล่นงาน
จำกัดเวลาไว้ห้านาที
ยอง ยองทองสุก
พี่บ่าวหอมสุริยันพี่แม่บ้านมาหรือยังคะพี่
คนไปมาบายประเทศปลาอยู่
เดี๋ยวสิมาน้ำก้นบ่อ๋อประเทศน้ำกินอยู่เฮ็ดปลาแห้งบ่ปลาข้อแห้งปลาข้อตากแดดเดียว
อากาศแสงอุดรสวัสดีจ้าเป็นกำลังใจให้ลุงพล
แม่มาต่อย
ค่ะ
มาให้กำลังใจช่างพง น้องแพมนั่นขนมละ น้องแพม
ค่ะ
<laughs> สองหนุ่มนี่สองหนุ่มหน้ามน
อะไรเนี่ย
ขนมทองม้วนสดแซ่บบ่
ทองมันแซ่บ
อืมบ้าเบียขึ้นหน้าสวยแท้หน้าเนียนแท้ อืมหน้าปานผู้ยิ่ง
ห้าห้าห้องเพื่อน
ทางห้องพื้นบ่เออกันแดดน้ำ
กันแดดไว้ครับ
หน้างามงาม นี่นะคะทองม้วนสดท่านทนายสมเกียรติซื้อมาฝาก แบ่งกันกินค่ะทานได้เลยนะคะ คนโน้นหนึ่งท่านนะคะยูทูบเบอร์แต่เราไม่รู้จักเนาะทางโน้นนะคะทางโน้น อ่านี่ก็คือทีมยูทูบเบอร์นะคะที่อยู่หน้าศาลช่วงนี้นะคะเวลาเก้านาฬิกานี้ มาเป็นกำลังใจให้ลุงพล นะคะท่านทนายสมเกียรติแล้วก็ ช่างพงไอเดียคุณมานาสตอรี่นะคะอยู่ด้านในแล้วนะคะ อ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงหิวข้าว หิวข้าวปลาอาหารกันแต่รองท้องด้วย ขนมทองม้วนสดแล้วนะคะนนแม่ผู้ใหญ่เป็นยังไง นี่
ลูกลุงจิม
ลุงมาแล้วครับผม
ลูกสาวคุณจิมมี่เหรอ
ลุงเข้าไปแล้วนะครับผมลุงมาถึงตอนแปดโมงครึ่งเนาะ สาวมาแปดโมง
โอ้ลูกสาวลุงจิม สวัสดีค่ะ อืม
เจ้าก็บอกไปไม่ใช่ไปยืม
ลูกเอาไปหมดแล้วลุงจิมก็เลยตัวเล็ก โอ้เขาเอาไปความสูง ลูกสาวเขาเอาอันนี้ไป
ลูกสาวน่ะเป็นคนทำปก
เหรอทำปกให้เหรอ
ลูกจิมอัพอย่างเดียวลูกสาวก็จะเป็นคนทำปกตั้งหัวข้อ
อ่า น่ารักจัง
นี่กระเป๋าอยู่ข้างหลัง
วัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ
ฟาดไพ่ไปนัก
เขาเก่ง
อืมเก่งเก่งเก่ง
โอ้ยสบายสบาย
อ่าเรานู้สบายแล้วนน เสือไปเอาเปมาแขวนเรา
อืม อ่ะสวัสดีครับผมคุณนวลปรางนะ
อืม
ข้อหาอ่าเดิมเนาะนะครับ
สรุปสรุปแล้วเรามีกันกี่คนสี่
คดีเดิมนะสี่วันนะครับผม สืบพยานสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดคนนะคะตอนนี้นะคะ รวมหนูนาแล้วนะคะสิบเจ็ดคนค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมด้วยกันสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกท่านค่ะ